เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเบื้องหลังความฟินของหนุ่มๆทั้ง 12 คนนะคะ ซึ่งหลังจากจบซูเปอร์โนวาคอนเสิร์ตกันไปแล้วนะคะ ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงความน่ารักความซุกซนของเขาเหล่านั้นนะคะ เราก็จะได้สัมภาษณ์แล้วก็พาไปดูเบื้องหลังกันติดตามเลยค่ะ
ดีใจแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยมากๆนะที่แบบว่าเจอแฟนๆทุกคนเห็นรอยยิ้มทุกๆคนก็รู้สึกมีความสุขหาย
โอ้ยไม่สบาย
ตอนนี้ก็เตรียมสภาพร่างกายและจิตใจครับผมในการขึ้นสลิงเพราะว่าค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะ นครไม่เคยเลยครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตของผมเลยจริงๆครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
คนไม่คิดว่าใครจะสนใจคนคนนี้ เกือบถอดใจละสิ ถ้าในวันนี้ไม่ได้เจอขวัญใจเธอเป็นดังฝนที่โปรยจากฟ้าบัวควายไรนามีความสดใส ให้บ้านวัดญาติโยมกำนันผู้ใหญ่ได้มีชีวิต
จากที่เราเห็นพี่กระทิงเต้นไปแล้วเราคงไม่รวมตัวกันอีกแล้ว สักหน่อยพี่กระทิงสักหน่อย
โอ้ พี่บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพี่พี่ไม่เคยเต้นมาก่อนเลยครับ ก็มาสิครับเหมือนเดิมครับ
โอ้ยยามจะนอนก็หลับ
ดูทีมฟินเอาไว้ มาเมื่อผมบอกแล้ว
ห่างไกลผู้คนไม่คิดว่าใครจะสนใจคนคนนี้ เกือบถอดใจละสิ ถ้าในวันนี้ไม่ได้เจอขวัญใจเธอเป็นดัง
คืออยากให้ที่ทีมงานเขาตัดภาพมาที่
ผมหลุดหมดแล้วฮะ
ตอนนี้ผมหลุดไปแล้วเพราะพวกเราเต้นกันเท้าไฟมากสุดยอดจริงทำให้หัวใจฉันตี
เราอ่ะ ได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม
รู้จริงๆว่ารักแท้ที่ตามหา อยู่ตรงนี้ที่ใจของเธอ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราที่เราเจอทั้ง 12 คน แล้วเวลาเราไปทำละครแบบไปถ่ายละครเรื่องอื่นๆเราเจอกันผมว่าเราจะแบบ จูนกันติดง่ายขึ้นเนาะ
ถึงแม้ว่าการไลฟ์สดเนี่ยจะจบไปแล้วนะฮะ แต่ว่าทุกคนยังสามารถดูแบบ rerun ได้ด้วย
วันเสาร์ที่ 5 กันยานะครับ ทางช่อง 3 กด 33 นะครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆ ทุกท่านนะครับ ที่ให้การตอบรับอย่างดีเลยสำหรับซูเปอร์โนวานะครับ ที่สำคัญจบซูเปอร์โนวาแล้วฝากพวกเราทั้ง 12 คนไว้ด้วยนะฮะ
พวกเราก็จูนติดกันทั้ง 12 คนเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จูนให้ติดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันเสาร์ที่ 5 กันยายนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ หลังข่าว 3 มิตินะคะ ก็จะได้ชมภาพบรรยากาศความประทับใจของคอนเสิร์ตนุซูเปอร์โนวากันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
4 ทุ่ม 48 นาที
ทางช่อง 3 กด 33 นะคะ